Rope Pull Down ต้องฝึกไหม โดนส่วนไหน สวัสดีครับทโบจาก Fit or Fat ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่าฝึกหลังนะครับ อีกท่าหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือท่า Rope Pull Down ครับ ท่านี้นะครับเล่นง่ายนะครับ มือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะครับ เวลาเล่นท่านี้นะครับ เราถอยห่างออกมาจากเครื่องนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูที่แขนครับ แขนผมจะไม่ตึงแบบนี้นะครับ จะงอเล็กน้อย งอศอกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ล็อกทั้งแขนไว้เลยนะครับ ล็อกทั้งแขนให้ตึงๆไว้นะครับ ไม่งออีกแล้วนะครับ แล้วก็ลากน้ำหนักลงมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆลากลงมาฮึบ ค่อยๆปล่อยขึ้นนะครับ ดูนะครับ ค่อยๆปล่อยขึ้น ลากลงมาแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ หลังตรงนะครับ หลังไม่งอนะครับ เชิดอกไว้ตลอดเวลานะครับ ออกแรงจากแรดนะครับ ออกแรงจากแรดนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากลงมาฮึบ ลงมา ค่อยๆปล่อยขึ้น ลากลงมาแบบนี้นะครับ ปล่อยขึ้น ลากลงมาแบบนี้ ท่านี้นะครับไม่ใช่ท่าสร้างนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนักที่แบบเยอะมากจนเกินไปนะครับ เป็นใช้น้ำหนักที่แบบคุมท่าได้คุมฟอร์มได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียจังหวะ ไม่เสียฟอร์มอะ ฟอร์มยังสวยอยู่อันนี้นะครับ แล้วดูนะ ข้อผิดพลาดเวลาเล่นท่านี้นะดูนะฮึบเห็นไหมครับ ใช้หลังกดใช้แขนงอลากเข้ามานะครับ แบบนี้ไม่โอเคนะครับ เอาใหม่นะครับ จัด position ดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากลงมา ค่อยๆปล่อยขึ้น ลากลงมา แล้วก็ค่อยๆปล่อยขึ้นครับ ลองทำตามดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยมาบอกกันด้วย หรือว่าใครมีคำถามสงสัยก็เมนไว้ได้เลยครับ
All in the way she move, and she do what she do, she do, she do.